เดี๋ยวพาไปดูต้นพริกนะคะ พริกจินดาที่ไอรีนนำมาหว่านไว้เนาะ นำมาจาก ไทยนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคน เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ให้โตอีกสักหน่อยเราจะแยกไปปลูกนะคะทุกคน หวังว่าไอรีนคงจะได้พริกจินดาไว้กินนะคะ ไว้ทำส้มตำเนาะ ไว้ใส่ส้มตำนะคะ ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะโตไหมนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่นะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ อากาศเย็นนะคะ นี่ก็เป็นต้น อ่า น่าจะเป็นแตงกวาหรือฟักทองที่คุณลุงนำมาปลูกนะคะ แล้วก็ต้นข้าวโพด วันนี้พามาอัปเดตนะคะ ต้นผักไทยที่ไอรีนได้นำมาหว่าน แถวนี้นะทุกคนนี่ ต้นผักชีนะคะ ผักชีไทย มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะทุกคน อากาศมันเย็นนะคะ นี่ตอนนี้พยากรณ์อากาศก็ พยากรณ์ไว้ว่าจะเกิดพายุนะคะ ลมฝนนะ ตกที่แคชเมียร์นะคะศรีลังกาเช้านี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ มีฝนลงเม็ดมาแล้วก็หายไปแล้วมีแต่ลมนะคะ ท้องฟ้าก็ปิด อันนี้คนทาสีนะคะ เราทาสีในบ้านกันนะคะ รีโนเวทในบ้านนะคะ ทุกคนถึงเวลาแล้วที่จะรีโนเวทในบ้านเนาะ เพราะว่าผ่านช่วง หน้าหนาวมาแล้วนะคะ นี่ผักชี สตรอเบอรี่นะคะ <laughs> นี่ผักชีทุกคน แถวนี้หว่านผักชีไว้นะคะ แล้วก็ผักกาดนะทุกคนนะ นี่ ผักกาดอยู่ทางนี้ นี่เป็นผักกาดนะคะ มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะทุกคน แล้วก็มันขึ้นช้ามากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมนะ ผักไทยนะคะ เอามาปลูกที่แคชเมียร์นะ อากาศมันไม่ ร้อนเหมือนบ้านเรา ผักไทยเราก็อาจจะไม่ชอบอากาศแบบนี้นะคะ หาลูกสตรอเบอรี่ ยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เริ่ม ออกจะสีชมพูแล้วนะคะ สตรอเบอรี่เรานะ โอ้โห ลมแรง วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะทุกคนหนาวเลยล่ะค่ะ หนาวเลยนะ นี่ตอนนั้นที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ เราปลูกไปสามสิบต้นเองนะทุกคน แต่ว่ามันแพร่ขยายต้นนะคะ ต้นสตรอเบอรี่แพร่ขยายเยอะแยะเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย มันก็เลยแลดูรกๆนะคะ มองไม่เห็นต้น มองไม่เห็นอาลูกสตรอเบอรี่นะคะ ก็ต้องคอยแหวกดูว่า มันอยู่ตรงไหนบ้าง ยังลูกเล็กอยู่นะทุกคน แต่มันก็คงไม่ โตไปมากกว่านี้แล้วนะคะ นี่ลูกใหญ่อยู่ตรงนี้ สมควรที่จะเด็ดไหม หรือว่าเราต้องเก็บไว้ก่อนทุกคน ลูกกระจิตลิดนะคะ ลูกกระจิตลิดกระจิตลิด มีดอกของเขานะคะ ดอกของเขา เฮ้ย หนาวจัง วันนี้พาชมสวนนะคะทุกคน พาชมสวนอีกแล้ว ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ เพราะว่ามีช่างเข้ามา อ่า ทำบ้านนะคะ ในตัวบ้านนะคะ ลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว นี่ต้นข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าคุณลุงเอาข้าวโพดพันธุ์ไทย ที่น้องแนนให้หรือเปล่านะคะ มาปลูกหรือว่าเป็นข้าวโพดแคชเมียร์นะ ข้าวโพดแข็งๆ ที่เอาไว้ให้นกให้กากินนะคะทุกคน นี่เป็นบรรยากาศ ดอกกุหลาบสวยไหม ค่อนข้างเย็น นี่นะคะ ทาสีใหม่ในบ้านตกแต่ง ใหม่ในบ้านนะคะ ดอกกุหลาบพาชมดอกกุหลาบค่ะ สวยจังเลยเนาะทุกคนเนาะ ดอกกุหลาบแคชเมียร์สวยมากๆเลย ดอกเขาจะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่มีสีส้มด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตื่นเช้ามา ก็จะชอบมาเดินสำรวจสวนเนาะ ชมนกชมไม้แบบนี้นะคะ สดชื่นค่ะทุกคน ดอกหญ้านะคะ นี่ลมพัดต้นไม้ต้นนี้นะคะ เอ็นเอียงไปหมดแล้วทุกคน ตรงนี้เป็นดินนะคะ ที่เราซื้อมาเก็บไว้นะคะ เราจะเอาปรับปรุงสวนของเรานะคะ แล้วก็จะปูหญ้านะคะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นทับทิมทุกคนปีนี้ ติดดอกนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ปีนี้ลูกทับทิมต้องเยอะกว่าปีที่แล้วแน่ๆเลยค่ะนี่ เยอะแยะเลย นี่เริ่มติดลูกแล้วทุกคน เยอะมาก ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้คุณลุงปลูกกระเทียมไว้นะคะ ยังไม่ได้ถอนกระเทียมนะคะคุณลุง นี่เป็นต้นสะระแหน่ต้นมิ้นท์นะคะ นี่ใบยาวเชียว แต่ต้นสะระแหน่ต้นมิ้นท์บ้านเราอะทางไทยเราจะกลิ่นหอมกว่า อากาศเย็นค่ะทุกคน สงสารต้นดอกกุหลาบฝั่งนี้นะคะทุกคนต้นดอกกุหลาบพันธุ์เล็กเนาะ เนี่ย มันนอนแช่อยู่ตรงนี้นะคะ น่าสงสารมากเลย อันนี้เขาไม่ได้ยืนต้น น่าจะเป็นพันธุ์กุหลาบเลื้อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าต้นเขาไม่ได้แบบ ยืนต้นสูงเนาะ นี่จะอยู่แบบนี้นะคะ กองกันอยู่บนดินแบบนี้ทุกคนสงสาร นี่ก็เป็นต้นองุ่นนะคะ เมื่อก่อนเนาะจะมีซุ้มต้นองุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วซีบูก็ตัดทิ้งไปถอนทิ้งไป ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาอีก โอเคค่ะทุกคน อันซานมาแล้วค่ะ ถึงเวลาวันนี้วันศุกร์นะคะ คนมุสลิมก็จะต้องทำการละหมาดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ และการติดตามนะคะ นี่เป็นต้นดอกยี่โถค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ